จ้า พาท่านมาแอ่วเขื่อนแม่งัดครับพี่น้องจ๋า เมื่อกี้อยู่ฝั่งนู้น ตอนนี้มาอยู่ฝั่งที่เรือมาจอดเทียบท่าครับพี่น้องจ๋า นี่บ้านพักตัวอย่างครับพี่น้องจ๋า นี่ แล้วก็เปิ้นมีสะพานมาหื้อต่อเตอเนอร์ รายการ ถ้าจะไปก็ต้องเลิดดึงเอา พี่น้องจ๋า นู่น ว้าว เรือครับพี่น้องจ๋า เขื่อนแม่งัด เมื่อกี้คุณลุงว่าน้ำอยู่ประมาณ 90% ครับพี่น้องจ๋า ป๊าด แต๊ครับพี่น้อง เพราะกู้เตื้อนี่จะต้องลงไปตังลุ่มปู้นนัว ลุ่มปู้นน่ะ ทางเนี้ย โอ้โห น้ำมันขึ้นมาบนนี้อะครับพี่น้องจ๋า กู้เตื้อนี่ขี่รถลงไปตังลุ่มปู้นน่ะ โอ้โห สวยครับ เขื่อนแม่งัด อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ว้าว นี่ เลิศ นี่ อยู่ขึ้นเรือหน่อย อยู่ขึ้นเรือหน่อย จืด นี่ ว้าว น้องจ๋า ไป เดี๋ยว พาผ่อ พาผ่อ อ๋อ มันมืดกะ อ๋อ ผมต้องอยู่จ่อหน้าอีกเหรอ ได้ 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 ก็ได้นะ ว้าว เลิศ เรือแพภูเขาลอยน้ำ อ๋อ เรือแพภูเขาลอยน้ำครับพี่น้องจ๋า ต้องหันไปผ่อสิ อ๋อ เลิศ โห น้ำลึกมากพี่น้องจ๋า แล้วอีกนิดเดียวครับพี่น้องจ๋า นู่น จะถึงขอบเขื่อนแล้วครับพี่น้องจ๋า เปิง 90% แต๊ๆ โอ้โห เก็บน้ำแต๊ เก็บน้ำว่า ผ่อแล้ว โอ้ น้ำขึ้นขนาดครับพี่น้องจ๋า สุดยอด นี่ ผักตบเพียบเลยครับ ตึง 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 โอ้ย สวย สวยจังเลย อยากให้ท่านแบบมาเดินเที่ยวที่เนี่ย บรรยากาศยามเย็นนี่สวยสุดยอด ขอบอก โอ้ แล้วยิ่งไปพักข้างในนะ ยิ่งสุดยอดมาก เสียดายเตื้อแล้วผมไม่ได้มา เพื่อนเปิ้นมาพักกันเป็นแถว มาแล้ว เรือมาแล้วครับ หันนู่นนู่นนู่น หันลิบลิ่วลิบลิ่วลิบลิ่วนั่นน่ะ นู่น เข้าไปข้างในพุ้นพี่น้องจ๋า โห แล้วก็กว่าจะออกมาได้นะ มันเหมือนรถเรือมันก็วิ่งเวยนะครับ แต่พอกว่าจะมาถึงนี่เมินขนาดอะ <laughs> เพราะแรงหน่วงแรงอะไรสักอย่างเลยนะ แล้วน้ำดำมากพี่น้องจ๋า น้ำแบบมันใสอะ แต่มันน้ำสีน่ากลัวมาก กลัวน้ำ ผมคนหนึ่งบ่กล้าไปลอยน้ำในนอนบนนั้นอะ กลัว <laughs> หันไปเล่นน้ำตุ้มตำตุ้มตำ กลัว กันนงกันน้ำนี่นะ กลัวแต๊ๆ กับผมวีเจเสือน้อย พาท่านแอ่วเขื่อนแม่งัด อำเภอแม่แตง จังหวัดเจียงใหม่ครับพี่น้องจ๋า น้ำนักแต๊ๆ